วันนี้ผมจะมาลง rank RoV แต่จะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งครับ ก็คือผมเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานั่นเองครับ ดูจากเสียงก็รู้เลย มาดูกันว่าการลง rank ของผมในครั้งนี้ มันจะ work หรือเปล่า มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการลง rank ของผมมัน drop ลงหรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ Golden เติมเกม เติมคูปอง RoV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ คำเตือน คลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานั่นเอง ตอนนี้แก้มผมก็แบบบวมตุยเลย เอาเป็นว่าก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะครับผม ไปไปดูคลิปกัน และในเกมนี้เราก็ได้เล่นเป็นตำแหน่งฟาร์มนะครับ ผมก็ได้หยิบเป็นวันเดอร์ป่ามานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการพูดของผมในครั้งนี้อาจจะไม่ลื่นหูหน่อยนะครับ ผมเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าการพูดมันค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ผมก็ต้องมาทำคลิปให้คนดูครับ เพราะว่าเราต้องลงคลิป ใช่ อืม เราต้องลงคลิป <laughs> ในเกมนี้เราก็ได้เริ่มฟาร์มจาก Dark Slayer นะครับ ผมกะว่าจะตี buff ฟ้าแล้วก็ขึ้นไปเติม offlane นะ แต่ว่าดูเหมือนว่าบิแจนเขาน่าจะไหวนะครับ ผมก็เลย อืม รอดูเชิง อ่า เห็นไหมเขาไหว ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นไปเติมนะครับ ก็เลยกลับมาฟาร์มต่อปกติ ฟาร์มไป ฟาร์มไป รู้สึกว่าการพูดของผมอาจจะงุงงิงงุงงิงหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะพูดไม่ชัดนะ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เราก็มาแท็กกลางนะครับ ตอนนี้ mage เราไม่อยู่นะ เราก็ต้องเคลียร์ให้เพื่อนนะครับผม แต่ตอนนี้ mage เราเริ่มเดินกลับมาแล้ว เราก็รอ mage ด้วยนะ เออ เป็นไง ฟาร์มที่ดีต้องรอ mage อืม เป็นไง เราฟาร์มไปก่อนครับ โอเค ฟาร์มหนึ่งเพื่อน ใกล้จะสี่แล้ว ฟาร์มแดงอยู่ เออ ข้างบนไหว เฮ้ย ซาต้ามะ โอ้โห เรียบร้อย ชัดเลย แล้วผมเผลอไปใช้ punish ซะแล้ว ไอ้ซาต้า เอามัน เออ โอ้โห อะไรวะ ไม่เป็นไรครับ ถึงเราจะไม่ได้แดง แต่ก็เรา เราก็เวลสี่พอดี ไป ปิดล่างได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิระ เอาเหรอ เอาเหรอ มาดิ มาดิ ulti ปั๊ม โอ้ย สวยยุ้ย โอ้โอ้โอ้แย่ละ เฮ้ย ซาต้าบินไปแล้ว ใส่ ใส่ดิ ใส่ดิ มา เอ้ย หมด หมด หมดแล้ว หมดแล้ว เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน เอ้ย อ่า สวย แก๊กดึงไม่โดน มา ดึงกลับ นี่ นี่ไง ดึงกลับคำน้อง อู้ไวโอมา ไวโอมา ใจเย็น ใจเย็นครับพี่ ไปแล้วจ้า โอ้ย สวยจัด ผมเกือบตายครับ กลับบ้านก่อน ตอนนี้เพื่อนเราก็ตีมังกรกันอยู่นะครับ ก็ใกล้จะได้ละ เราก็ไม่ต้องไปซ้อนนะครับ เอ้า <laughs> ดึงว่าเอาไปทีนึง เราก็กลับไปฟาร์มปกตินะครับ ในเมื่อเพื่อนเราตีกันได้ เราก็ไม่ต้องไปซ้อนนะ ตีฟ้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราอาจจะขึ้นไปซ้อนบนนะ นะเราติ๊กโจมตีไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปซ้อนบน โอ้ยรำคาญเสียงตัวเองมากเลยตอนนี้ <laughs> เอ้ยชนกีล่า กีล่าจ๋าเป็นไหนจ๋าดีไงอันติปงปุ๊บโอ้โห ผิวจัดแพนด้ามันผิวจัด เพื่อนเพื่อนไปโยเพื่อนไปโย ไปโยเพื่อนแป๊บนึงกำลังไปโอ้โหไม่ทันว่ะ ตายกันหมดเลย เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับผมทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ในเมื่อเพื่อนเราตายกันหมดนะครับเราก็ต้องกลับมาฟาร์มทอนน่าจะวิ่งไปทันเฮ้ยมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็โดนซาต้ารอบนี้โดนกีล่าอีกโอ้เกินนี่ผมไม่ได้แดงเลยนะเนี่ย เอาดิเพื่อนโจมตี โจมตีอืดโอ้โหไม่ถึงว่านิดเดียว ถ้าผมเกี่ยวโดนคีล่าน่าจะได้เมื่อกี้ ข้างบนยังไงดีข้างบนน่าจะไหวอยู่อะเดี๋ยวเรารอโซนคีล่าก่อน ให้คีล่ามันไม่กล้าเล่นเออ เอ้ยไหวไหวชิลเอา dark เลยละกันมา เอา dark เลยครับ เพื่อนเราไหวชิลแล้วก็ตี dark ชิลๆเหมือนกัน ถามว่าในวันนี้ทำไมผมถึงไม่เล่นแบบภาคนะครับก็เพราะว่าผมอาจจะใช้เสียงได้ไม่ปกตินะครับก็เลยต้องมาเล่นสด <laughs> มันก็เลยต้องพูดสด ถ้าภาคมันอาจจะหลาย take นิดนึงเพราะว่าผมพูดไม่ชัดไง อืมเนี่ยขนาดตอนนี้ยังพูดไม่ชัดเลย <laughs> ใครที่เคยถอนฟันคุดก็น่าจะเข้าใจผมนะแบบ มันมัน มันปวดมันตึงเออมันตึงมันตึงปาก <laughs> เดี๋ยวเราบิดแจนแง้นมาเอ้ยเพื่อนแง้นแล้วใส่เลยไปเออสวยจัดสวยจัดเออกระตุกไวโอได้สวยจัดเอ้ยเพื่อนโดนดึงอ้าว <laughs> เก๊กตาย เก๊กหนึ่งไปให้ตัวเองตายเนี่ยนะ เตะป้อมเลยจังหวะนี้เอ้ยกีฬามาถอยก่อน เราเป็นสาย damage นะครับเราใส่สุดไม่ได้แพนด้าอึ๊บโอ้โหดึงไปโดน เอาเข้ามาเข้ามาอย่างนี้จะเท่จะหล่อเท่อย่างเดียวอ้าวหมดตี้เฉยเลยครับท่านผู้ชม ตีป้อมครับแบบนี้ตีป้อม ตีป้อมครับ สวย ตอนนี้เข้าเกินมาสามตัวแล้วนะครับก็เราต้องถอยออกมาก่อนไปเคลียร์ล่างไปดันแรกแบบไปดัน wave ล่าง <laughs> โอ้ยปูนไม่ชัดเลย ขออภัยจริงๆนะครับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็น challenge ให้ตัวเองแล้วกันเออมาดูกันว่าในการลง rank แล้วก็ เพิ่งผ่าฟันคุดเนี่ยมันจะทำให้การลง rank ของผมมัน กากลงหรือเปล่า ก็ได้อยู่ เออ ก็ยังเล่นได้อยู่ ตอนนี้ก็สกอร์หนึ่งศูนย์หกเฮ้ย เดี๋ยวเล่นฟาร์มไม่ได้ kill เลย <laughs> เรียบร้อย ผมไม่ได้ kill เลยเกมนี้ ผมเน้น support ให้เพื่อน เออ เป็นป่าที่ support ตอนนี้ก็ได้เป็นโบเคนแล้วก็ดาบฟาร์มเต็มแล้วนะครับ ก็เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้วจังหวะนี้ ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน ถ้าจะให้แรงต้องได้ประมาณสักออมิอาร์ม ดาบแดงอะไรประมาณนั้น น่าจะเริ่มแรงแล้ว โอ้โห แล้วเพื่อนบวกกันยับเลย เพื่อนไม่รอผมเลย เฮ้ย ดีละ ดีละ <laughs> เกมนี้ให้เพื่อนแบก ชัดเลย เฮ้ย กีล่า กีล่าจะจุก กีล่าจะจุก โอ้โห มาล้านไม่ทันครับ <laughs> เราไม่ได้คิวเลยอ่ะ ดูดิ ขอคิวหน่อย ขอคิวหน่อย เวลาเพื่อนเขาอยู่ล่างกันหมด เราก็มาทำเลนให้ offlane แทนได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเข้า fight ตลอดเวลา แล้วก็มาทำเลนให้ offlane บ้าง อืม offlane เขาก็ไป fight แทน เพราะตัวเรามันก็เป็นแบบเหมือนเป็น support ให้ทีมอ่ะ เออ วันเดอร์ วันเดอร์ป่าส่วนมากเขาจะไม่เล่นแบบ อืม ไม่เล่นคิวเหมือนนาคอสอะไรเงี้ย เขาจะเล่นแบบว่าเป็นเหมือนป่า sup ให้เพื่อนอ่ะ เออ ผมก็บอกไม่ถูก เป็นแบบทำจังหวะให้เพื่อน โอ้โห แล้วจังหวะนี้ต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ตบหมด ต้นไม้ตบหมด แล้วแบบ โอ้โห แล้วผมทำอะไรได้บ้างเกมนี้ ผม ulti ให้เพื่อนไง นี่ไง เพื่อน เอาเลย quad kill เออ เป็นไง โอ้โห ชง quad kill ให้เพื่อน นี่ไง ชงจนตัวตายครับผม เรียบร้อย จบได้ไหม สวยครับผม และเกมนี้ก็ชนะไป และสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าฟันคุดตัวร้ายด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ